สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ่อใหญ่หลอดคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องหลายมื้อแล้วครับ กับยากพี่น้อง พาปลูกบักแตงบักอืออยู่ ครับผม พ่อใหญ่หลอดพาเลาะเบิ่งครับ นี่แหละครับ กำลังออกพี่น้อง บักแตงกิ่งกะหว่านเบิดเป็น นี่แหละครับ ไฮ่นี่หว่านเบิดเลยพี่น้อง นะครับ แตงกิ่งแตงไทยกำลังออกพี่น้อง นั่นก็มันเจียวพี่น้อง ครับ ครับ มันเจียว ปลูกไว้สามสี่คู่พี่น้อง นะครับ พี่น้องเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนครับ นี่เป็นข่า ปลูกข่าไว้นะพี่น้อง นั่งเพิ่มฝนขาบ่ออกครับ ฝาดฝนกำลังทั่งหน่อพี่น้อง ครับ ครับ ไว้อยู่พี่น้อง หรือฟักทอง ขาดฝนกำลังทั่งหน่อขึ้นมาครับ ไม้กิมซุงกำลังติดครับ ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง ครับ หึมน้ำขาบ่ได้ติด เดี๋ยวนี้กำลังสิทั่งหน่อพี่น้องเอ้ย ข่าไว้อยู่ไว้กินครับ ฟักทองจังซี่พี่น้อง เบี้ยผักขม ครับ ทั่งหน่อพี่น้อง ทางหน้าฝนน่ะว่ามันสิตาย มันบ่ได้ฟื้น มื้ออื่นสิเอาปุ๋ยมาใส่พี่น้อง ฟักทองบักอือนี่ครับนี่ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ครับ ได้มาถอนออก แตงกิ่งหว่าน ปลูกถี่โพดยุบซะเลยพี่น้อง นี่ก็บักถั่วครับนี่ ปลูกไว้พุ้นล่ะพี่น้อง พุ้น เป็นแถวอาดลาดอยู่พุ้นล่ะครับ พุ้นล่ะครับ จัก 200 กว่าหลุมเลยพี่น้อง บังกล้องจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มือ ถ่ายยามเว็นครับ บ่เห็นฮุ่งเห็นเฮืองดอกพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังงาม มื้ออื่นสิเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นอยู่ครับ ครับ ฝั่งพุ้นก็มีครับพี่น้อง ครับ อากาศยามเว็นพี่น้อง ลมอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ย ว่าบ่ยามหนาว ปีนี้คือจั่งบ่หนาวนะ คือจั่งนานมาอีหลีนี่ ปลูกไว้นี่แหละครับพี่น้อง ครับ ปลูกไว้ซุหม่องพี่น้อง ถั่ว เป็นบักถั่วปีเลยพี่น้อง แล้วก็ปลูกยามนี้มันสิเป็นบักถั่วพุ่มครับ ครับ ซุมนี้เป็นหน่วยพี่น้อง เก็บตำเลยครับ ครับผมแค่นี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม นี่หลอดก็สิคอยทยอยไปเฝ้าไปเยี่ยมไปยามนะครับ ครับผมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ